โอเคค่ะ เดินสิคะลูก
อืม
เดินไปกับพ่อค่ะ นี่อัดวิดีโออยู่นะคะ ไหนคะ ปิดเหรอคะ
เขาไม่ให้นั่ง กินข้าวราดแกงนี่ก็ได้
เอาไม่ให้นั่งปิดกั้นไปเลย อัดโอนี่อ่า วันนี้เราตั้งใจจะมาทานก๋วยจั๊บยวนคุณคิมนะคะ แต่ว่าร้านเขาไม่ให้นั่งนะคะเขากั้นไม้เอาไว้ เราก็เลยเปลี่ยน plan ปีต่อไปเราต้องโทรถามก่อนแล้วแหละ
อะไร
เราก็เลยเปลี่ยนแผนมาทานข้าวแกงกันแทน เหมือนคุณพัดว่าเลย ขับรถมาตั้งไกล <laughs> มากินอะไร ขับรถมาตั้งไกลมากินอะไรนะ
เชิญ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 วันนี้เรากลับมากันใน Pet Lifestyle เธอใส่ชุดแบบ modern modern มานะฮะ แล้วก็
<laughs>
เช
ไปกันเลยค่ะ
ออบบี้ ออบบี้ใครเล่น Roblox ก็จะ
โอ้นี่แต่งสวนสไตล์อังกฤษเลยนะคะเอ้ยสไตล์ญี่ปุ่น
ใครเล่น ใครเล่น Roblox ก็จะรู้ว่า obby คืออะไรนะ
อ่า อ่าทำท่าเหมือนจะเปิดประตูพอนะพ่อ แม่ทำผิดเมื่อกี้ ยืนทางนี้หน่อยสิลูก ยืนตรงนี้ค่ะ พี่พัดยืนตรงนี้หน่อยถอดหน้ากากหน่อยนะนี่หรอพ่อยืนกับอ่ะอ่ะพ่อไปเลยพ่อไปเลยอ่ะเออพ่อถอดหน้ากากก่อนค่ะลูก <coughs> เดินหน้ามาหาแม่ ถอดออกเลยค่ะ เออ เออ ไปค่ะ ไปดูว่ามีอะไรกันค่ะ ข้างในใส่หน้ากากต่อ นี่ทุกร้านกาแฟตอนนี้เขาก็แต่งเป็นสไตล์คริสต์มาสกันเลยเนาะ
เดี๋ยว แม่ช่วยลงให้พัดด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวถ้าไปคาเฟ่นี้นินคาเฟ่แล้วเดี๋ยวลงแพนิคโปสเตอร์ให้
อ่า เดี๋ยวรีวิว ไปค่ะ ยูอยากนั่งโต๊ะไหนคะ
ลองดูตรงนี้แล้วกัน
ร้อนนะคะ
บ้าไหม
ข้างในกันค่ะ
ดูอะไรจ้ะ
เอาคุณทานอะไรแล้วมาแบ่งกันได้เลยค่ะ
เนี่ย เอาครัวซองให้เขาเพิ่มก็ได้เดี๋ยวเอา บัตเตอร์ บัตเตอร์ครัวซองที่หนึ่งก็ได้ครับ
butter
ได้ครับ ประมาณนี้ก่อน สองรายการหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่จ้า
อือหือ
ขอบคุณนะครับ
ปะปี๊นี่น่ากินมากเลยอ่ะ
ตังค์ดิว
บลูเบอร์รี่ไม่เดี๋ยวไปร้านน้องไก่อ่ะ
เอาเปล่า โอเค
โอ้โห
ขอบคุณจ้า ได้ครับ
อ๋อบลูเบอร์รี่ชีสพาย นั่งเคาน์เตอร์เลยเหรอจ๊ะพี่จ๋า
นี่ฮะ
Grill Mountain
แต่ยังไม่ทันไรฮะ
อ๋อค่ะ
นี่นะชื่อคาเฟ่
อ่าค่ะ อ่ะคุณลองไปถ่ายบรรยากาศร้านนะ
ฮาริโอ
ไปไหม ไปถ่ายบรรยากาศร้านไหม
นี่ครับ เป็นเตรียมเป็นพนักงานนะทำบินนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวคุณต้องทำ
อุ้ย อุ้ย
เช็ครายการได้อะไรเท่าไหร่บ้างเออ
เฮ้ยอุ้ย
เออ
ไหนแป๊บนึงนะครับ
เขียนเลขได้เฮ้ยพาร์ทลูกมันมีหยอดเหรียญกาจะปองด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
พาร์ทเนี่ย ดูว่าคุณจะได้น้ำชาอะไรเนี่ย น่ารักด้วยดูดิ <laughs> ซื้อตกแต่ง
อืม
อุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะบอกสิบอก
ไป
เอฟ ซี เดี๋ยวทางนี้จะเป็นการนำ
ไปดู
บรรยากาศ ร้านกันเริ่มทางไหนดีคะเดินทางนี้ การขับกระสุน
พ่อนี่อะไร อ่านอังกฤษเชิญ
อืม เป็นลักษณะพวก
อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบที่อยู่ในอะไร
ใช่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศเลยเขากำลังซ่อมอยู่นะครับเราก็เลยไม่ได้เข้าไปโอเคครับ
มาแล้วค่ะเมนูคุณพ่อ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมันเหมือนเดี๋ยวนิ่งไว้นะคะ มันเหมือนมีทองคำเปลวอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอเค มา ไหนโอ้ น่าจะเปิดอย่างนี้ตั้งแต่แม่
ไม่ครับผมต้องต้องให้คนข้างล่างด้วยนะ
อ๋อเหรอ ดูเหมือนแกงแบบแกงส้มอ่ะ
อื
อ่ะรสชาติแกงส้มไหมดูดิ
ม
ฮะไหน
แม่ข้างล่างเป็นพุดดิ้งไง
ร้อยแรงราวนะอ่ะ ปิด <laughs> ว้าวเป็นไงคะ daddy นิ่งไว้นะคะนิ่งไว้นะคะท่านโชแก้วนะคะดูดเลยค่ะดูดเลยจ้วบเข้าไป ไม่เห็นอ่ะบังอ่ะ มือข้างเนี้ยบังหน้าตอนดูด โอเคค่อยๆยกขึ้นซดหน่อยๆยกแก้วดื่มอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ให้เมียกินแกงส้มเหรอ
พุดดิ้ง
อืม อืม รู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
What is it?
อันนี้กับ what this what does ไหน let me see
แล้วไม่กิน
Oh that is a plant
อ้าว มันเป็นต้นอะไร
<laughs> ต้นไทรค่ะบอนไซไทรของ
นึกว่าต้นโพเพราะเห็นมี
ญี่ปุ่น
เห็นมีรากครับ
อืมของญี่ปุ่น
เฮ้ย
ที่เขาเขาเรียกไทรดัด
นี่ นะฮะ
ไหนครับอะไรครับ
แม่แอบ
ฮะ
แอบ
จับ
แอบทำแล้วเอาไป
ทำอะไรนะคะ
แอบทำ
เฮ้ยแอบเฮ้ยอยากเอาของเขาเหรอ
ทำไมเขาทำไมเขาชอบปลูกต้นไม้จริงอ่ะ
ก็มันดูสดชื่นกว่าต้นไม้ปลอม
แม่ก็ปลูกอันนั้นก็ได้ในแก้ว
ใช่อ่ะลองพาไปดูรีวิวไปเรื่อยระวังตกนะอย่าเสีย นิ่งๆนะเดี๋ยว
นี่ฮะเห็นไหมฮะ เขาปลูกด้วยแก้วนะฮะ นี่คือบรรยากาศร้านมุมแรกครับ มุมที่สองครับ มุมที่สามครับ มุมที่สี่ครับ ด้านนอกก็ยังมีอีกนะ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านให้หน่อยเนาะ โอเคไหมฮะ
อ่ะรักกัน
วิวต่อนะครับ นะ
พาพามาในส่วนของพักกัน
แป๊บนึงครับ ชั้นสองมีอีกนะครับ สวีทกันหน่อยโอ้
กินได้นี่ส่วนของคุณแบ่งเป็นสามส่วน
ไม่ไม่ อยู่กับ
กินดีๆพัดกินดี
ยังไง
มากินเลยค่ะ
ๆอย่าไปเล่นอะไรที่มันแบบ
ยังไม่อยากกินอ่ะ
ถ้ามาได้ไปร้านน้าไก่น่ะ
อิ่มอยู่อะครับ
ไม่มันไม่มันไม่ได้อิ่มหรอก
ไม่อิ่มหรอก กินแค่ไข่ต้มกุนเชียงอ่ะ คุณพัดเดี๋ยวยืนหน้าร้านหน่อยลูก
อ้าวพัดเข้าไปไหนเนี่ย
ใช่เขาเปิดเป็นรอบๆคุณพัดยืนตรงนี้ค่ะลูก นี่ป้ายอโศกนี่ค่ะ
รอบๆยังไงอะ นี่คือไข่ขนมปัง
ไข่ขนมปัง
อันนี้เขาเรียกว่า
เบอร์รี่ชีส
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่า
ไหนรสชาติเป็นยังไงชิมสิ
ชีสซิตี้
โอ้ ลองผ่าดูสิคะเป็นยังไงแม่ก็อยากเห็นข้างใน ที่ลองผ่า
เคยกินหรือเปล่าเลยทำไมแบบ
จ้าคุณสั่งอันนี้เหรอคะ คุณสั่งเหรอคะ
คืออะไรวะ
อันนี้คืออะไรนะจ๊ะ ส่งผิดโต๊ะปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรจ๊ะ
โบเตโต้บาร์
โต๊ะพี่สั่งเหรอ
ไม่ได้สั่ง สั่งแค่นี้เอง
ยังไม่สั่งก็เหลือแค่เนื้อไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะไร
อืม ผิด ผ่าเลยจ้ะลูกผ่าเลย
ได้จะผ่านอ่ะ
อยากเห็นข้างในเป็นยังไง แม่ขอลองดูสิคะ ลูกจิ้มซ่อมให้แม่หน่อยค่ะลูก
อืม
ว้าวเป็นอะไรเขาบอกข้างในเป็นชีสเหรอ
ว้า
ป้าลองหั่นดูว้าว
ว
อยากเป็นพิซซ่าดูดิคะ ว้าว
เจาะไข่กินเลย
กินคู่กับไข่เลยค่ะเจาะนะ
โอ้
อืมยกใช่ป่ะยกใช่ป่ะ ยก
อืม
คนเดียวให้หมด
เอ๊ะมันหอมเหมือนทรัฟเฟิลด้วยปะ
ใช่แล้วก็มี
มีทรัฟเฟิลด้วยนะคะ ดึงแขนเสื้อขึ้นหน่อยค่ะลูก เดี๋ยวเปี้ยน
ขอน้ำหน่อยฮะ
ครั้งที่แล้วมาเรานั่งบาร์ตรงนี้ ครั้งนี้ได้นั่งโต๊ะตรงนี้ พอมีบักแสบมาด้วย แสบสมชื่อไหม
อยากให้สวีทกันอยู่ ตรงที่นั่งมา
เดี๋ยวเราดูเมนูต่อไปกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แม่ขอดูดู layer โอ้โหพี่พัชชีสเยิ้มเยิ้มยั่วๆเลย
ไม่พัด เอาชีสที่กินอย่างนี้เลยเหยียบกินเลย
กินไปชิ้นหนึ่งอ่ะ ขอจานแบ่งนะ
ไม่ต้องให้เขากินเหรอเนี่ย อ้าวกินผักนิดนึงเนี่ย
ว้าว
ผักไม่น่าจะรอดนะค่อยๆฝึกไปแล้วกัน วันนี้ก็กินกล้วยหอมไปใบนึง
ว้าว
ใช่ไหมได้ทานปะคะ
อะไรครับ
กล้วยหอมได้ทาน มาแล้วพี่พัทไฮไลท์เลย มนุษย์เนื้อของจริง นะ เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนจานไหนปะคะ
อืม
เปลี่ยนจานใหม่ไหม
เนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอทาบาสโก้เดี๋ยว
นี่ ลูกตอกให้เขาเลย
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอมีดหน่อยค่ะ จ้า
เก็บจานไหนออกให้คะ
จ้าจานนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเกลือกับทาบาสโก้หน่อยค่ะ อุ้ย
คำถามแบบเขาดีไซน์สามดีไหมเนี่ย ออกแบบด้วยอิสระ
ก็คุณก็ลองออกแบบดูแล้วก็ส่งเข้าไลน์
แล้วก็ส่งก็เลย
อืม
อ่ะคำแรก นี่ลองเทสดูนี่
เกลือไม่ชอบเกลือ
น่าแต่ว่ามันจะไม่สามารถเห็นสามดีได้มันมันจะเห็นได้แค่ด้านบน
เหรอคะ
แต่ว่า
งั้นรีบกินนะเดี๋ยวมันแห้ง
ตรงนั้นยังไม่ใช่ปัญหา โอ้
แม่เรากินร้านกาแฟเกษตรทำไม
เข้าใจ อะไร
กับร้านกาแฟเกษตรทำไมยังแทนที่มันเล็กมาก
เพราะว่า เขาไม่ได้ให้ทำธุรกิจจ๋าขนาดนั้นค่ะลูก มันเป็นของเด็กมหาวิทยาลัยแล้วมันเป็นมหาวิทยาลัย ของรัฐบาล
มันเหมือนกับ
เขาจะต้องคุมผลประโยชน์ให้กับ นักเรียนนักศึกษาครูอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่ให้ฟุ้งเฟ้อไม่ให้เวอร์ไม่ให้เกินตัว
เพราะเด็กมหาเด็กที่ไปเรียนเนี่ยเขาได้เงินจากไปจำกัดเข้าใจป่ะ
ค่ะ ขอบคุณจ้า ค่ะ เป้าหมายของเราคือกลุ่มเด็กนักศึกษาเป้าหมายเราไม่ใช่เป็นโอ้โหคนทำงานที่ได้เงินเดือนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเขามีจำกัดอืมเอาลูกอ่ะ
ไม่จำกัด
มีจำกัด เพราะฉะนั้นราคามันก็ต้องสมเหตุสมผล
ไม่มีคน
ไหนลองชิมแล้วให้ลูก
แค่คนคน
อ่ะเราให้ให้พอเลย นี่เกลือ นี่พริกไทย เท่านั้นนะพอเลย อัดไปเยอะอัดไปเยอะ
กินเร็วๆมัน
เลเยอร์เนื้อโอ้โห
夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を乗り越えてゆけ。必ずもう一度羽を広げて、奇跡の向こうで今誰もが夢を追いかける勇者、瑠璃色の空向かってその一歩。